ไอ้อูนู้นอูนี้แม่งด่ากู คุย กูทำถูกกับมึงอีก ผมทำราคานี้คุณบอกว่าแพงทำแค่สามหมื่น สำหรับงานแบบเนี้ยทำสามหมื่น ไม่รู้คุณแม่งป่วยหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะ คุณภาพแบบนี้กับราคาสามหมื่นกับสีที่ไม่เหมือนชาวบ้านด้วยไม่มีที่ไหนถูกกว่าแพงกว่าแล้วครับมันมีแต่คุณภาพของงานแล้วก็ราคาที่ลูกค้าต้องจ่าย อ่ะสวัสดีสายๆครับ เดี๋ยวมาพูดถึง รถคันนี้หน่อยนะ เออทำดีก็โดนด่านะครับ ทำไม่ดีก็โดนแช่งนะฮะ อ่ะลองถือ กล้องหน่อย อ่ะ ทักทายยามบ่ายนะครับ ก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้ว อ่ะนี่ฮะ นี่วันที่สามนะครับวันแรกที่เราไลฟ์รถไปก็คือเอารถเข้ามาจอดเตรียมรื้อเตรียมขัดวันที่สองก็คือเมื่อวานเราพ่นสีนะครับวันนี้คือวันที่สามคือวันที่เราประกอบนะครับอ่ะสีนี้คือสีมุก สีอะไรวะ มุกเขียว สีวัยรุ่นน่ะสีซิ่งอ่ะนะผมก็เข้าไปถึงกันเหมือนกันนะสีนี้แต่สวยนะบอกเลยว่าสวยดู มันออกเหลือบๆเขียวๆ มันก็มีชมพูด้วยมีเขียวด้วยนะครับเอออ่ะมาดูงานก่อนนี่นะ เราอันนี้ให้ดูงานหยาบนะเพราะยังไม่ได้ขัดอะไรเลยนะยังไม่ได้ขัดอะไรเลยก็คือให้ดูงานหยาบไปก่อนก็คืออยู่ในขั้นตอนประกอบนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันครับไอ้พวกที่ด่าผมนะ คุณก็ทำงานสีเหมือนกันนะผมเข้าไปส่องมาคุณเปิดอู่ทำสีเหมือนกัน มาด่าผมเออด่าไอ้ควยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ <laughs> ไม่รู้คุณแม่งป่วยหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะ คุณผมก็ทำงานของผมอ่ะเออคุณมาด่าผมเออก็ผมก็รับฟังไว้นะฮะแต่ผมมีคำตอบให้คำให้กับสำหรับทุกคนเลยนะไม่ว่าคำตอบที่ออกมาคือก็ฟังแล้วกันนะ อ่ะคุณเปิดอู่ทำสีรถผมทำราคานี้คุณบอกว่าแพง ถูกกว่านี้ก็ทำให้ได้ใช่ครับที่อื่นก็ทำให้ได้หมดแหละเออแต่คุณภาพงานออกมาเป็นยังไงอ่ะแล้วคุณทำเหมือนผมไหม หรือถอดประตูกระจกพ่นนะครับเราไม่ได้ถอดประตูออกทั้งบานก็จริงแต่เราลื้อเห็นไหมไม่มีกระจกเลยเนี่ย ให้เด็กมานั่งประกอบอยู่ เออนะครับ นี่ให้เด็กนั่งประกอบดูอะไรที่พื้นดิกี่ชิ้นน่ะ มีที่ไหนทำแบบนี้ผมถามหน่อย กำไรได้ไม่กี่บาทหรอกเออแต่ผมได้ใจลูกค้าเว้ยลูกค้าก็ต่อคิวเข้ามาทำเว้ย ถึงจะ ถึงจะกำไรไม่เยอะราคาไม่แพงลูกค้าเอื้อมถึงได้แต่คุณภาพงานที่ได้อะ ไม่เป็นรองใครนะครับเออเรารื้ออุปกรณ์ทุกอย่างมาพ่นหรือกันชนถอดออกมาดูผมพ่นให้หมดอะ รื้อมานี่เป็นสนิมหมดเลยนะคราบขี้โคงขี้โคลนเรารื้อเราล้างเราขัดดูดิพ่นใหม่ เคลือบแลกเกอร์ให้ด้วยอะเนี่ยเนี่ยเออ อะฝากระโปรงท้ายรื้อพ่น ดูอุปกรณ์แผงประตูประตูขอบยางนี่รื้อหมดเลย นี่คือการอาบน้ำสีรถที่แท้จริงนะครับ เออนี่ บ้านผมเรียกแบบนี้ ประสบการณ์กับการเรียนรู้ ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ แต่สุดท้ายมันจบแบบนี้ได้งานออกมาที่มีคุณภาพแล้วคุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าจ่ายไป อ่านี่มาดูด้านหน้า แก้มผมรื้อ รื้อแก้มออก แม่แต่สีมันสวยจริง บางบางบางมุมมองก็เป็นออกเหลือบๆชมพูบางมุมมองก็เป็นออกเหลือบเขียวๆเนี่ยดูเขียวไหม แต่กล้องเห็นเขียวปะเห็นเนาะเออมันดูเขียวๆว่ะอีกมุมหนึ่งก็เป็นชมพูแต่มองฝั่งนี้เป็นชมพู ดูดิ เออสวย สีนี้ ในรถไซส์แบบนี้ ทำแค่สามหมื่น สำหรับงานแบบเนี้ยทำสามหมื่นแล้วรื้อพ่นหมดเลย ไออูนู้นอูนี้แม่งด่ากู คุย กูทำถูกกับมึงอีก โอ้โห อ่ะเรามีคำตอบให้ให้สำหรับพวกคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำดีหรือไม่ดีนะ มันขึ้นอยู่กับลูกค้า ไม่คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่พวกอยู่กับพวกคุณเลย ถ้าคุณทำดีกับผมคุณก็ทำไป นะครับเออลูกค้าเขาจะไปหาคุณเองนะครับ ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจนะครับ เออคุณไม่ต้องมาขิงข่าใส่ผม ผมทำแบบนี้ก็เรื่องของผมเออผมทำออกมาผมไม่มีหมกเม็ดไม่มีจกตา เปิดเผยให้เห็นเลยการทำยังไงหรือพ่นตรงไหนบอกให้หมดบอกให้ลูกค้ารู้หมด ส่งไลน์ส่งวิดีโอขั้นตอนการพ่นการรองพื้นการพ่นสีจริงห้องอบ วิดีโอส่งไลน์เข้าลูกค้าส่ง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 พ่นเสร็จแล้วส่งนี่นี่ทุกขั้นตอนในการทำ ไม่มีหมกเม็ด เนี่ยดูคาน เป็นสนิมผมพ่นเก็บให้ สีเดิมก็ยังอยู่ไม่อยากพ่น ให้เก็บสีเดิมไว้เนี่ย ผมเก็บหมด เดี๋ยวประกอบเสร็จปุ๊บก็จะไปล้างรถก่อนล้างเสร็จก็มาขัด ปรับสภาพผิวส้มให้มันเนียนให้มันใสให้มันเงาแล้วก็จอดเข้าห้องแอร์เย็นๆขัดชักเงาอีกทีหนึ่งขั้นตอนสุดท้าย เออเนี่ยงานแบบนี้กับเงินที่ลูกค้าต้องจ่าย ไม่มีที่ไหนถูกกว่าแพงกว่าแล้วครับมันมีแต่คุณภาพของงานแล้วก็ราคาที่ลูกค้าต้องจ่ายคุณจะด่าผมด่าไปคุณจะจะขิงผมขิงไป วงการเดียวกันมันเป็นเรื่องถมถุยธรรมดาถ้าคุณทำดีกว่าลูกค้าก็จะไปหาคุณเอง นะครับ อ่าแต่ผมทำแบบนี้เปิดเผยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไม่มีหมกเม็ด คุณภาพแบบนี้กับราคา สามหมื่น กับสีที่ไม่เหมือนชาวบ้านด้วย สีขาวมุกเขียวชมพูมั่วเลยไม่รู้สีหาอะไรเต็มไปหมดนะเออ แล้วก็ขั้นตอนการทำก็คือรื้อหมดทุกจุด อืม เดี๋ยวปิดด่วนดิ ปิดเก็บไงวะ นี่ ดูดิ นี่ยังไม่ได้ขัดเลยนะ ให้ดูงานหยาบๆอืม รื้อพ่นทุกชิ้นในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ ถูกกว่านี้ก็ทำไม่ได้ แต่ผมไม่บอกว่าผมใช้สีอะไรใช้เลกเกอร์อะไรผมบอกนะหมื่นห้าผมก็ทำให้ได้ อืมค่าแรงช่างครึ่งหนึ่งค่าสีครึ่งหนึ่งค่ากำไรผมแค่นั้นทำให้ได้หมื่นห้าสองหมื่นก็ทำให้ได้แต่จะไม่บอกคุณภาพของสีและอุปกรณ์ที่ใช้นะลูกค้ารับได้ไหม เออ แต่เราบอกไง อยู่ได้ยาวๆนะนี่บอกเลยว่าอยู่ได้ยาวๆเออ มือเปิดรื้อกระจกพ่นอาบน้ำเนี่ยพ่นหมด ภายนงภายในเดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดให้ใหม่ อ่า อ่ะฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะแล้วอยากจะทำสีนะอ่ามาดูผลงานได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงพวกที่ คอยขิงข่าเห็นเขาได้ดีกว่าเห็นเขาได้หน้ากว่า แล้วก็ขิงทั้งๆเราก็ทำอาชีพเดียวกันนะแต่กลับขิงเออ ถ้าคุณเจ๋งจริงคุณทำไป ทำให้เด่นทำให้ดังนะครับ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับงานอาบน้ำทำสีนะครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับโอเคกราบขอบคุณครับทักทายยามบ่ายครับ มาประกอบงานต่อ โอเค